และนี่คือ ห้า วิธีเร่งสปีดความสำเร็จของคุณครับ ข้อที่หนึ่งครับ จงรู้ไว้ว่าอย่าโทษดวงชะตาครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยหมอดูเขาทักนะว่าตอนนี้อย่าทำไอ้นั่นก็ห้ามทำไอ้นี่ก็ห้ามทำขายไม่ดีเพราะดวงตกขายไม่ดีเพราะดาวเสาร์โคจรเจอดาวพุธนะฮะสวนทางกับดาวพฤหัสทำมุม สามสิบ องศากับดาวศุกร์นั้น จึงขายไม่ดีครับ ถ้าเกิดคุณขายดีได้คุณต้องรอปีนี้ปีนี้ผมถามหน่อยครับ คนที่เกิดวันเดือนปีเดียวกันกับเจ้าสัวธนินนะฮะเจ้าสัว ซี พี ครับคุณคิดว่าวันนั้นแกเกิดคนเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าเปล่าต้องมีคนอื่นเกิดวันเดียวกับแกแล้วทำไมถึงไม่รวยเท่าแกทุกคนนะฮะ หรือคนเกิดวันเดียวกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กวันเดือนปีเดียวกันเลยนะ ทำไมไม่รวยเท่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กอะครับ คนเกิดวันเดือนปีเดียวกับบิลเกตทำไมไม่รวยเท่าบิลเกตล่ะฮะ หรือบางคนบอกว่าชื่อ แล้วถ้าเกิดคนที่ชื่อซ้ำกันนะครับประเทศไทยเนี่ยมีคนเช่นสมชายแซ่ตั้งเนี่ยครับมีประมาณสองร้อยกว่าคนในประเทศนี้ครับคำถามคือทุกคนที่ชื่อสมชายแซ่ตั้งเนี่ยต้องดวงแบบเดียวกันไหมครับถ้าสมชายแซ่ตั้งในกรุงเทพเนี่ยบังเอิญวันนั้นเดินตกบันไดสมชายแซ่ตั้งใน บุรีรัมย์ในเชียงใหม่ในสงขลาในปัตตานีนะฮะในสุโขทัยต้องเดินตกบันไดเหมือนกันไหมครับหรือถ้าสมชายแซ่ตั้งในกรุงเทพถูกหวยสมชายแซ่ตั้งในเชียงใหม่ ในโคราชนะฮะในสระแก้วต้องถูกหวยเหมือนกันไหมครับหรือถ้าเกิดสมชายในกรุงเทพ ได้รับการเลื่อนขั้นตำแหน่งสมชายแซ่ตั้งในจังหวัดอื่นต้องเหมือนกันไหมครับเพราะว่าชื่อมีผลไงมันก็ไม่ใช่ถูกปะ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราครับไม่ได้เกี่ยวกับชื่อไม่ได้เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดครับอย่าทำอะไรแล้วไปโทษดาวเสาร์ดาวพุธอะไรมากมายครับ และข้อที่สองครับคุณจงมีความคิดที่เรียกว่า growth mindset growth mindset คืออะไรครับ growth mindset คือคุณต้องคิดว่ามันไม่มีเรื่องอะไรยากหรือง่ายนะมันอยู่ที่คุณรู้หรือไม่รู้ถ้าเกิดคุณรู้เรื่องนั้นจะง่ายถ้าคุณแค่ไม่รู้ก็แค่ศึกษามันครับนี่คือ growth mindset คือทุกอย่างสามารถศึกษาได้ไอคนนี้มันทำได้ไม่เป็นไรครับมันแค่ศึกษามาก่อนฉันในแค่ศึกษานี่ก็จะทำได้เหมือนกันนี่คือ growth mindset คือ mindset ที่มันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ข้อที่สามครับถ้าคุณอยากสำเร็จก็คือคุณต้องรู้จักการแบ่งเวลา การแบ่งเวลาเพราะอะไรครับเพราะมนุษย์เนี่ยถูกกำหนดด้วยเวลาครับ มนุษย์ถูกกำหนดด้วยเวลาเราไม่สามารถที่จะทำงานทุกอย่างได้เพราะงานที่เราจะต้องทำเนี่ยมันมีปริมาณมากกว่าเวลาเสมอดังนั้นหน้าที่ของคุณเนี่ยคือจะต้องตัดบางอย่างที่จำเป็นน้อยที่สุดออกและเอาบางอย่างที่จำเป็นมากกว่าและสามารถเปลี่ยนชีวิตได้มากกว่าเอาเข้าไปใส่ครับคือถ้าเกิดคุณไม่จัดลำดับความสำคัญของเวลาคุณจะมีเรื่องจุกจิกการตอบแชทการดูหนังดูละครการไปเที่ยวมันจะเข้ามาจนกระทั่งเต็มสล็อตเวลาของคุณครับผ่านไปหนึ่งวันผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปหนึ่งปีก็จะมีพวกจุกจิกจุกจิกเนี่ยเข้ามาครับ และคุณกำหนดว่าคุณจะต้องตัดไอ้พวกจุกจิกเนี่ยออกไปและคุณทดแทนมาด้วยกิจกรรมที่สามารถทำให้คุณรวยได้การหาความรู้อะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณสำเร็จแบบติดสปีดได้เอาตรงนี้เข้ามาเสียบเมื่อตรงนี้เข้ามาเสียบปุ๊บชีวิตคุณจะพัฒนาไปไกลครับลองทำเงี้ยสักเดือนหนึ่งคุณจะเห็นเลยว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคุณเอากิจกรรมจุกจิกจุกจิกพวกนี้ออกแล้วแทรกมาด้วยกิจกรรมที่ทำทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปครับ ข้อที่สี่ครับถ้าคุณอยากสำเร็จและรวยเร็วขึ้นคุณต้องเลือกงานที่เป็น result based ไม่ใช่ time based result based คืออะไรครับ result based คืองานที่จ่ายค่าจ้างตามผลลัพธ์ไม่ใช่ time based คือจ่ายค่าจ้างตามเวลาจ่ายค่าจ้างตามผลลัพธ์คือคุณทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์มากเช่นงานปิดการขายเงี้ยนะครับถ้าคุณได้ขายได้ค่าคอมมิชชั่นนะฮะเยอะมันเกิดจากการที่คุณสามารถที่จะปิดการขายได้เยอะนี่คืองานที่ขึ้นต้นจากตัว result หรือความสามารถคุณไม่ใช่งานที่ขึ้นจากเวลาคือนั่งหายใจหมดชั่วโมงนะครับหมดเวลาทำงานไปชั่วโมงชั่วโมงวันวันหนึ่งเดือนหนึ่งก็ได้ไม่ใช่แบบนั้นคุณต้องขึ้นกับผลลัพธ์ครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอางานที่ขึ้นกับเวลาเวลามีขีดจำกัดคุณไม่สามารถทำงานได้ ยี่สิบห้าชั่วโมงต่อวันครับแต่ถ้างานขึ้นกับ result result มันมีมันไม่มีขีดจำกัดมันสามารถขึ้นไปได้เรื่อยๆคุณสามารถปิดการขายได้วันนี้หมื่นหนึ่งต่อเดือนเดือนหน้าอาจจะแสนหนึ่งต่อเดือนเดือนต่อไปจะล้านหนึ่งต่อเดือนก็ได้เพราะมันคือขึ้นกับ result ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณครับและข้อที่ห้าสำคัญมากเลยครับเมื่อคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณจะเร่ง speed ได้คือคุณวิ่งหา how to อย่ามัวแต่นั่งมโนจินตนาการเอ๊ะเมื่อไหร่ฉันจะรวยนะครับไหว้พระขอพรเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะรวยสักทีมันไม่เกิดหรอกครับคุณหา how to ทุกอย่างที่เคยมีคนทำสำเร็จมาแล้วเขาทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ตำราไหนที่ที่มันจะพาไปถึงจุดนั้นเอามาอ่านครับคลิปวิดีโอไหนที่ทำให้คุณไปถึงจุดนั้นเอามาฟังครับคอร์สเรียนไหนที่จะพัฒนาคุณไปได้ดูครับหนังสือเล่มไหนที่จะต้องอ่านเพื่อไปถึงจุดนั้นเอามาอ่านครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องแบ่งเวลาในการศึกษาแล้วหา how to พอได้ how how to ปั๊บคุณล็อกเป้าแล้วปฏิบัติตาม how to มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรครับแต่เมื่อคุณมีเป้าคุณมี how to คุณเสาะแสวงหาแล้วคุณจะเจอทางที่ถูกต้องสำหรับคุณแน่นอนครับดังนั้นใช้ห้าเทคนิคนี้แล้วคุณจะสำเร็จเร็วขึ้นครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ แอสไซ แบงค์สุภกิจได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ